เด้อ ติบข้าวก็มาซื่น ว่าข้าวไปกินก็มาคืน ติบข้าวอยู่มิน สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ทุกคน กำลังแบ่งพูดครัว พูดเคย พูดเนื้อ พูด สบายดี FC ทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้องจ้า สิน ปันมันเคิ่งได้
โอ้ย จะต้องเคิ่งแล้ว ของป้าไป ป้าบ่ได้ เฮาบ่ให้เนาะ
ป้าบ่ได้คั่วเลย
บ่คั่วก็ได้
เขากู้ตู้ กู้เต็นท์ กู้โต๊ะ ไปส่งของ ส่งเต็นท์ ส่งอิหยังอยู่วัด แล้วก็หม้อแหกแตกกระโปะ ยืมเข้ามานำ อะไร ก็อยากหลับแท้วัน กินท่อมลงไปสองจอก อยากหลับ โอ้ย พิ้ว มันหลายแท้
เคียงน่ะ เคียงน่ะ น้องไฟตัวนั้นน่ะ เคียงสูงน่ะ บ่ อีกตัวหนึ่ง เข้ามา เข้ามา เมื่อต้นนั่นแหละ
เอาไปต้มหมูปรุงเฮากัน ปรุงกินเองนะเนาะเทน สอหยัง <laughs> เงินกูก็ให้เลยนะ ต้มแซ่บเสยพี่น้องเอ้ย แมงวัน โอ้ สิหลับ สบายดีทุกคน ตาสิหลับพี่น้องเอ้ย นี่น้ำแข็งยัง อ๋อ อีพ่ออีแม่มึงเอ้ย ผักน้ำแข็งกันยังพี่น้อง ผักกาด ผักขา ตู้ตัวนั้นมีหยังเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน กลับมาสามเทื่อยังบ่เบิดอยู่ตีนนี่เนาะ ตีนพี่น้องเอ้ย ถังตัวนี้นะยังมีตีนอยู่ ให้ไผ ไอ้เตี้ยกับลุงดอน เออ เอาไปโลด เออ
ลุงเตี้ยกับนั่นนะ ให้แต่ลูกเขยแล้วกับลุงดอนเท่านั้น
ว่าตายนี่เฮือนเขาเจ้านี่
อ่ะ
ไปก็หมดไปได้สอง
มาคาบแล่นนะเฮ้ย
บ่เผาอยู่ดอก ไปโลด สุดท้ายเหลือเท่านี้
เคียงเฮานำได้เนี่ย เขาลงไปแก่เอานี่
ว่าบัดงานบัดสุดท้ายเหลือแต่พี่น้องใกล้ๆ มาเก็บเนี่ย
เอา ผู้อยู่ใกล้เขาสิมาหยังเนาะ
เออ เพราะว่ามันเก่าเขาเจ้ามันเก่า
เคียงเฮาจักอัน ไผมาลงเอาวะ แปดหรือเก้า
เอาเคียงเด้ เออ ไป โอ้ย ห้องมันบ่ทัน ห้องมันมา เลย
โน่มานี่เอานี่นี่
ควักมันมา ควัก
ไปส่งเคียงให้ป้าก่อน
มาพี่ มาพี่
ซอยกันหลายคน จักตัวใดของเฮานะเฮ้ย
แม่นเบิดเลย
บ่ ตัวนี้บ่แม่น ตัวเก่า ตัวนั้นก็แม่น ตัวนั้นก็แม่น เบิ่ง ตัวนั้นเอาออก ตัวนี้แม่น เออ
มื้อแลงสิออกปั้นน้อยเด้อนี่
ข้อยก็หาก็เข้ามาได้เนี่ย เบิ่ง เบิ่ง
แม่นเบิดแหละ
สาม สี่ ห้า หก
12 อันของเฮา
เจ็ด แปด เก้า แม่นแล้ว ของอีดำสาม ของข่อยห้า แปดอัน
นี่ ตัวนี้แม่นเบิด เอาลงไปส่งของลุง
เอาไว้ห่มม่วงคือเก่าเนาะโน่เอ้ย รู้จักบ่ห่มม่วงนะ มันมีแป้นดอก แล้วเอาวางไว้แป้น จะได้งานนั่นกินดองดีแท็กนี่โตแล้วสิได้มาผากซี้นเนาะโน่ เออ จักยามใดพี่น้องเอ้ย
ไปถามออกมาเลย
ตัวนี้บ่แม่นไม้คามเฮ้ย
อ๋อ แม่นเบิดนั่นแหละ
เออ แม่นเนาะ
มีของเขาเฮาเนี่ยมัน
ของเฮาเบิดบ่หรือจังใด
ของเฮา
จักไผเป็นผู้ไปเอา บ่โน่ ไผเป็นผู้ไปเอาเคียงนะลูก จักอันมึงนับอยู่หำ
บ่ได้นับ โอ้ เอามาเบิด
มึงไปกับไผ
เอามาเบิดในกล่อง
จักกล่องกับจักอัน ป้าก็บ่ได้นับ
ทั้งหมดก็เท่าไหร่เดี๋ยวก็ให้ป้าสาม
ของข่อยห้ากับแปดหั่นวะ
บ่นะ 11 อัน
เฮ้ยลง แล้วพญาเขาลงไปส่งอีก จะว่าถาม อยากให้มันลงเทื่อเดียวนะพี่น้อง ถังแดงเด้อลูก เข้าไปเอาถังแดงก่อน เออ มันจังบ่ได้ยากไปหลายเทื่อ เคียง ທັງໄຂມັນກ່ອນລູກ ມັນມີຫຍັງໃນຫັ້ນນະ? ເບິດບໍ່? ເທອອກລູກ ບາດນີ້. ເອີ ຍັງແຕ່ຕຽງຫັ້ນແຫຼະລູກ ບາດລົດໄຖມາພຸ້ນແຫຼະຈັ່ງເອົາລົງ. ຕຽງສອງອັນ ຍັງຕຽງສອງ. ໂອ້ ເຮີ້ຍ
ວ່າລົດເມືອວິດແຫຼະນີ້.
ກູເຫັນອັນ ກູເຫັນຂະຫຍະນະ ກູຊິຫຼັບ. ສົ່ງຄຽງກັບອັນນັ້ນ <laughs> ເອີ ມີແຕ່ຂອງກູ ແຕ່ວ່າກູຖາມວ່າໃຜໄປເອົາ ກູກໍບໍ່ຈັກວ່າ ນະ ແມ່ນໄປແລ້ວ ນີ້ເດ້ອັນໜຶ່ງ
ສີ່ອັນໄມ້ຄູນນະ
ນະ ກໍຢ້ານມັນມີໄມ້ຄູນໄປເດີເຮີ້ຍ.
ສາມອັນຢູ່ໃນນີ້.
ຊ່ວຍງໍມາກ່ອນ. ເອີ
ຂອງເຮົານະມັນມີແຕ່ໂຕໂກນ ບໍ່ມີດອກ.
ເອີ ງໍມາ ງໍມາ ກໍມັນບໍ່ຈັກວ່າໃຜເປັນຄົນໄປເອົາໂນ່ ຜົມບໍ່ໄດ້ນັບ ຜົມວ່າ ເອົາມາເບິ່ງດູລູກ. ຂອງເຮົານະມີແຕ່ໄມ້ຂາມ. ເອົາມາລູກ ເອົາມາພີ້ ຫາເບິ່ງໂຕໃດໄມ້ຄູນນະ ຂັບມາພີ້.
ໄມ້ຄູນໄດ້ຫາ ຫາມາ
ມັນຊິໂກນໆດອກລູກ ຂອງປາເທນໂຕນະ ຂອງອີດຳນະມັນຫຼໍ່ຄັກແນ່ ຂອງອີດຳເອງນະ.
ມັນເຫຼືອໄວ້ ມັນຍາກ.
ເບິ່ງດູໂຕມັນໂກນໆກາງນະລູກ ສີໂກນໆນະ ນີ້ ເອີ ກັບໂຕນີ້ ແມ່ນເບິດສອງ ເອີ
ກັບໂຕນີ້
ໂຕນີ້ໄມ້ຫຍັງ? ເບິ່ງປ້າໜ້າເບິ່ງກ່ອນ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ ນີ້ໂຕນີ້ກໍແມ່ນ ໂນເອີຍ ນີ້ໂນ ເອີ ນີ້ ເບິ່ງ ມຶງນັບມັນກ່ອນລູກ ບໍ່ເພິ່ງ ນັບເບິ່ງດູ
ສອງ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ເຈັດ ແປດ
ຂ້ອຍວ່າເກົ້າອັນ ຂ້ອຍຈື່ນະ. ເບິ່ງໂນ່ ຍໍດູປ້າຊິນັບ ແປດ ຍັງອັນໜຶ່ງ ແປດ ຫ້າ ສີ່ ສາມ ແປດ ແມ່ນແລ້ວ ແມ່ນແລ້ວ ແປດແລ້ວນີ້ ເອົາລົງໄປໂລດ. ອຸ້ຍ
ແປດມັນຄືເຫຼືອຈ້ະ
ເຫຼືອກັບຫ້ອງເຂົາ.
ມີຫ້ອງ ມີແຕ່ຫ້ອງເພິ່ນ. ເອົາມາເປັນໃຫ້ໄດ້ເກົ້າ ບັດນີ້ທີ່ມັນກໍ
ແມ່ນບໍ່?
ວ່າຕົວນີ້ນະ ຫີນພັນພານນະ ວ່າບໍ່?
ເອົາດິ ແຕກແລ້ວບໍ່?
ບ້າ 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 ບ້າ
<laughs>
เนื้อใช้นะห้าวันแล้วไปทับกันนะ กินไฟฟ้า กินไฟฟ้ากินคนฟ้าอะไร
งัวของอีเมนั่นนะ
เฮ้ย
หินเพชรนะลุง
เออ
หินเพชรเนี่ยดูตอนน่ะพันเจ๊เจ๊อยู่นี่ไปเจ๊ละ
ปั่นกันไหม
เฮ้ยเธอค่ะเฮ้ยแตกอ่ะ
เขาให้แตกเลย
เขาให้แตกว่าจะทับของเรานะ โอ้ น้องเคยกับลุงสิปั่นหินกัน อันนี้นะหมอของมากกับกระปุ่นพี่น้อง เขามาเก็บเอง ด้านหน้า กูยังได้กระหล่ำเด้อมันต้มใส่มาม่า เอ้ยนอนแกได้เอาโขกลงห่านแล้ว ขาวเรือ เหี่ยวมืด
แม่มันเงินอยู่นั่นจ่ายเขาทำนะ
โอ้ยผักกระเรือ
มันไม่ท้องเฟน
มีอุ้ยมีแต่หมัดงามๆมึง ตาย
เอาไปหายกระเจ้าโลด
อุ้ย สั่งไพ่กับมึง
แบ่งก็ไป
โอ้ย มึง
เอาไปตำพอดีแล้วนี่น่ะ
สั่นน้ำมันก็อันนั้นอยู่ดอก สั่นน้ำไว้
ตำที่กำลังเข้มนี่น่ะ อันนี้ก็เอามาได้ก็ทิ้งเลย
เอาไปให้งัว เออ เสื่องไว้ในใส่ว่าคือบ่เห็น แล้วเบิ่งงั้น ว่าเฮ็ดเหยื่อกระปุ่นเหยื่อกระปุ่นกันน้อยเดียวมักถั่วนะ
มาเหยื่อกระปุ่น
ก็หั่นมีแต่กะหล่ำ โอ้ย
เหยื่อเบิด
สายห่อพี่น้องเอ้ย แบ่งกันกินตัวเรือ มันเหี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย เหี่ยวแห้งเนาะ
บางอย่างเมื่อตัว
เตียงนี่มีแต่เตียงในเฮือนบ่สองอันสามอัน ตัวนี้เตียงอีดำบ่
ยันว่าเราสิถึงมาเห็นกินแล้วยันเรามาแหวเมื่อถุงหน่อย
เตียงนี้ ของเจ้าของที่แต่
นี่ หน่วยน้อย
ของประดามของประแทงเลย
ของป่าน่ะพูดสองอันตัวผม
ใกล้กันนี่นะ ล่างข้างๆคุณคอยนะ พัดลูก
เตียงก่อนนะพัดให้ก่อนนะเด้อจ้ะ
สั่ง
โอ้ยบ่ได้ว่าเพิ่นได้อยากได้ละพัดเอาเอง
โอ้ยพันแนวนี้มันก็สิมีงานเดียวเท่านั้นแล้วพี่น้องเอ้ย เทื่อหน้ามันก็บ่ได้แหละกันแนวนี้นะ
เทื่อหน้าบอกว่านิ้วเตียงหักวะ
ใช้เขาจะต้มยังแล้วกัน
อ้าว มันบ่ดีละบ่าวเอ้ย
บ่เป็นหางมันบ่บ่าว หางมันบ่นั่นน่ะ
ป้าคือเพลอบักใหญ่สิน มาเห็นนะ
มันเอาไปเมื่อกี้นี่บ่
เออ
ยังแต่เตียงอะไรลูก ตัวสิห้ามไปได้บ่
บ่ บ่
ทำบอกเขามา
มาบ่สิน ไปโลด
ไปไส
ใส่ซาเล้งไปแล้วบ่
เออ มา
ไปไสบัด
ไปนี้
บ่ ใส่กระซ้ำนั่นน่ะ เอาออกกระซ้ำ
อิหยัง
เอาออกนั่นน่ะ เออ แล้วกระซ้ำมาใกล้ๆ แล้วห้ามใส่กระซ้ำ
ที่บอก ให้โทรมา ห้ามนั่นเลย ห้ามไปใหญ่ให้เขานะ
เออ
เฮ็ดอะไร
ของกลม ใช้ของกลมน่ะ กลมแล้วเอามา
เขียนใส่ตี้เพิ่นนี่บ่
มา กลมแล้ว
เพื่อนอยากเต้นพี่เก็บเครื่อง
กลมแล้ว
ตีนหนึ่ง
กันโลดลุง
แหล่บ่ สองเด้อ
แหล่สองใส่นะ
ลุงกลมกับสองบ่เรือนหนึ่ง
เออ สอง เออ กับสอง
เนี่ยละสองถุง
เออ แล้วก็มวยกับเพ็ง
กับสองบ่
เออ แล้วก็ขวัญผู้เดียว
มวย
เพ็ง เพ็งกับเพ็งนี่ เพ็งกับนั่นก็ปุ๋ย
ปุ๋ย เออ มวยนะ
กับอีกข้าง ไป แต่มาแล้วกันเวลา ลุงแตดนี่ เด้อ
โอ้ย เขาบ่จักได้ คำบ่สินเมือนำ
อ้าว ลืม เคยพ่อเฒ่ากี้เจ้า
เขาจับมาใส่หรือแล้วมันสิยังของเฮาเฮ็ดเพื่อเวลา
กี้ใส่เอ้ย
เอากับลูก
กี้จ้อย
อ๋อ ผัวอีนาง จักไผแหน่มาเฮ็ดสินจื่ออยู่บ่
ไปครบแล้วชุดน่ะ
ตัวนี้เอาไปให้เขากี้นะ
ไป ครบแล้ว
คนเลยนี่
ครบเลยได้แล้ว